สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับเซลฟ้านะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำรถยอดนิยมนะคะ เป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่พิเศษสุดๆเลย เพราะว่าคันนี้นะคะเป็น MITSUBISHI XPANDER Cross ค่ะ เป็นตัว Cross นะคะ เป็นตัวพิเศษเลยนะคะพี่ๆ เดี๋ยวให้ดู บอดี้สีรอบคันกันเลยนะคะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เลขไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นนะคะ ได้เป็นรถปีใหม่เลย รถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ คันนี้นะคะ ได้เป็นสีส้มพิเศษอีกต่างหากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถกันแบบเร็วๆเลยนะคะ คันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะคะพี่ๆ นี่เอามาให้ดูกันก่อนเลยนะคะ ใครที่กำลังหา XPANDER Cross นะคะ รถครอบครัวรุ่นแรกเลยนะคะ รถ เอ็ม พี วี นะคะ เสนอคันนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะได้เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วค่ะ เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะคะ อยู่ในโครมเดียวกันเลยนะคะ นี่ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกไฟ daylight นะคะ ครบจบเลยค่ะ แล้วก็คันนี้สัญลักษณ์มิตซูนะคะ นี่เป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากเลยนะคะคันนี้ แล้วก็ด้านหน้านะคะเขาจะบ่งบอกอยู่แล้วว่าเป็นตัวมิตซูนะคะ ด้วยโฉมการออกแบบของเขานะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างนะคะคันนี้ด้านข้างตัวรถจะได้เป็นแม็กเดิมอลลอยเลยค่ะ เป็นหน้าดำปัดเงานะคะคันนี้แม็กขอบสิบเจ็ดนะคะพี่ๆขายางปี สองพันยี่สิบสาม เลย ได้เป็นยางปีใหม่เลยนะคะ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แต่ว่าได้ยางปีใหม่เลย ยางปี สองพันยี่สิบสาม นะคะคันนี้เป็นหน้าดิสหลังดำนะคะพี่ๆอ่าเดี๋ยวดูรายละเอียดด้านข้างสิด้านข้างตัวรถกันนิดหนึ่งคันนี้นะคะ ด้านข้างตัวรถร่องรอยการใช้งานถือว่าไม่มีเลยค่ะ รถที่ร้านนะคะ รับประกันโครงสร้างให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ดูแลหลังการขายให้ด้วยนะคะ นี่คันนี้ไฟเลี้ยวกระจกมองข้างค่ะพี่ๆไม่มีร่องรอยการใช้งานแต่อย่างใดนะคะ เหลี่ยมคมสันนะคะ อยู่ครบเลยค่ะ บุบเบิบนี่ไม่มีเลยนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันหน่อย นี่รถเงามากเลยนะคะ คันนี้เพิ่งล้างเสร็จนะคะพี่ๆแล้วก็คันนี้มีระบบเข้ากุญแจ แล้วก็มีสัญญาณการขโมยให้พร้อมเลยนะคะ กระจกแท้เดิมนะคะพี่ๆอ่ะเดี๋ยวให้ดูกันนิดหนึ่งนี่มิตซูนะคะ แท้เดิมเลยนะ ไม่มีการเปลี่ยนมาแต่อย่างใดเลยนะดูในส่วนของภายในตัวรถกันบ้างนะคะคันนี้จะได้เป็นปุ่ม Push Start แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ คอนโซลด้านหน้านี่ก็คือใหม่กริบเลยนะคะพี่ๆขา กระจกปรับโยกแบบธรรมดานะคะ แล้วก็เป็นเบรกมือแบบธรรมดา เกียร์ออโต้นะคะ ในรุ่นนี้นะเดี๋ยวดูโครงสร้างด้านข้างตัวรถกันนิดนึงว่าของเราเดิมแท้จริงนะคะนี่อ่าให้ดูได้เลยนะคะนี่แล้วก็มีระบบ Traction Control ค่ะ ระบบการลดลื่นไถลนะคะ ปุ่ม Push Start กุญแจเป็นแบบ Immobilizer แบบนี้นะคะอ่า นี่แล้วก็ระบบหมุนเวียนภายในอากาศของ XPANDER Cross นะคะคันนี้ถือว่าดีเยี่ยมเลยค่ะ แล้วก็แอร์เย็นทั่วถึงทั้งคันเลยนะคะคันนี้ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนเข้ามานะคะ อยากให้ลองเข้ามาทดลองขับได้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้เบาะจะเป็นสี two-tone ค่ะพี่ๆสีแดงตัดดำนะคะ สวยมากๆเลย ปีกเบาะนี่ยังไม่มี มีร่องรอยการใช้งานบ้างนะคะ เหมือนลูกค้าท่านเก่าจะใช้ท่านเดียวนะคะคันนี้ นี่ ฝั่งด้านคนขับนี่โอ้โหถือว่า ปีกเบาะนี่ไม่มีย่นเลยค่ะพี่ๆขาแล้วก็เบาะขาดนี่ไม่มีเลยนะไปดูในส่วนของด้านท้ายกันนิดนึง นี่มีระบบ ไอโซฟิก มาให้ด้วย อย่างที่บอกค่ะว่ารถคันนี้เหมือนใช้คนเดียวค่ะพี่ๆขา เบาะนี่ถือว่าสวยมากเลยนะเป็นระบบ ไอโซฟิก ให้สองตำแหน่งนะคะพี่ๆแล้วก็ป่าเดี๋ยวดูในส่วนของประตูด้านท้ายอ่าประตูด้าน หลังฝั่งคนขับกันบ้างกระจกแท้เดิมนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่กระจกแท้เดิมนะคะ มา ประตูหลังตรงนี้ อ่ากล้องไม่โฟกัสจ้ะ อืมสวยเลยนะคะร่องรอยการใช้งานถือว่าน้อยมากเลยนะคะแล้วก็สามารถปรับแรงลมแอร์ได้จากด้านหลังตรงนี้ได้เลยนะคะนี่สภาพเบาะสวยเลย มาเดี๋ยวจะให้ดูโครงสร้างประตูรถนะคะ อ่า น็อตเดิมนะคะฝากระโปรงเดิม ไปเดี๋ยวดูด้านท้ายกันบ้างนิดหนึ่งนิดเดียวจ้ะ นี่หน้าดิสหลังดำนะคะล้อแม็ก ไม่มีร่องรอยการใช้งานเลยค่ะลูกค้าเก่าถือว่าขี่แบบปลอดภัยนะคะไม่มีเบียดฟุตบาทมาแต่อย่างใดเลยด้านท้ายตัวรถอันนี้นะคะ นี่ลูกค้าจะได้เป็นตัวสัญลักษณ์ XPANDER Cross ค่ะสปอยเลอร์นะคะแล้วก็เสาอากาศแบบ shark fin ไฟเบรกดวงที่สามที่ปัดน้ำฝนนะคะมีให้ครบเลยคันนี้มีกล้องมองถอยมาให้ด้วยนะคะพี่ๆนี่เปิดมาตรงนี้นะคะเบาะพับเก็บเรียบได้ทั้งคันเลยมาดูน็อตฝากระโปรงกันนิดหนึ่ง น็อตฝากระโปรงนะคะเดิมเลยไม่มีร่องรอยการถอดแต่อย่างใดนะคะรูเม็ดอาร์คกลมคมดิกนะคะแล้วก็โช้คตรงนี้ใช้งานได้ดีเลยนะคะพี่ๆ ถ้าเกิดรถมีการชนมาเนี่ยถือว่า โช้คเนี่ยมีปัญหาแน่นอนแต่คันนี้นะคะไม่มีการชนหนักมาแต่อย่างใดเลยนะคะพี่ๆคะ รถที่ร้านหนูรับประกันโครงสร้างให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆค่ะอยากให้ เชื่อใจกันนะคะโอเค คันนี้นะคะเสนอราคา ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสามารถติดต่อพาช่องทางด้านล่างที่ทิ้งไว้ให้ได้เลยนะคะ มาดูในส่วนของฝาด้านข้างตัวนี้กันบ้างนิดหนึ่งไป แต่ลูกค้าไม่เชื่อค่ะว่ารถเดิม <laughs> นี่นะคะ น็อตเดิม น็อตเดิมไม่มีการถอดมาแต่อย่างใดนะคะพี่ๆฝาประตูท้าย อืมมีระบบเข้ากุญแจให้ด้วยนะคะคันนี้ ระบบกันขโมยให้ด้วยจ้ะ จุดสีนะคะ จุดแต้มสีอยู่ครบหมดทุกจุดนะคะน็อตไม่มีขยับเลย มาจากโรงงานยังไงขายแบบนั้นเลยค่ะ ไมล์แค่ หกหมื่นห้าพัน โลเท่านั้น รถสวยด้วยค่ะ คันนี้ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังหารถ มือสองสวยสภาพดีอยู่นะคะ นี่แนะนำคันนี้เลย เดี๋ยวให้ดูเครื่องยนต์กันบ้างนิดหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะคะ มาดูกันนิดนึง อ่า เครื่องยนต์สะอาดเดิมนะคะ ท่อยางไม่มีเปื่อยไม่มีขาดเลยค่ะ สายไฟเรียงเลย กันแบบเป็นระเบียบมากนะคะ คันนี้มีระบบ เอ บี เอส มาให้ด้วยนะคะ พี่ๆค่ะ แล้วก็น็อตฝากระโปรงเดิมอีกเช่นเคยค่ะ คันนี้น็อตฝากระโปรงเดิมนะคะ เม็ดอาร์คเดิมรูกลมคมกิ๊กค่ะพี่ๆ นี่ให้ดูกันเลย ให้ดูแบบชัดๆเลยนะคะ แผ่นกันความร้อนนี่ถือว่าใหม่มากเลยนะคะ นี่ นี่ค่ะ ให้ดูกันทุกจุดเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ สามารถติดต่อ มาได้ทางเบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะคะ โชว์รูมอยู่ที่กรุงเทพมีนบุรีเขตหนองจอกนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจรถยนต์มือสองสภาพเกรด เอ นะคะ ต้องที่นี่เลย ราคาดีด้วย เลขไมล์น้อยด้วยค่ะ รับประกันโครงสร้างให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงที่เลยนะคะ พี่ๆขาสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง หก เซลฟายินดีให้บริการค่ะ สวัสดีค่ะ